สวัสดีตอนบ่ายๆครับ วันนี้วิ่งงานแล้วก็พอดีขับรถมาผ่านตรงถนนที่ทำไมครับ น่าจะทำจากชะอำจนถึงหาดเจ้า แต่เริ่มแค่จากชะอำไปถึง เลยแยกบางเกตไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปดูครับว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ด้านหน้านี่ครับ นะครับ ก็อันตรายนิดนึงแต่ก็ ก็ขับระวัง กันเอาเอง <laughs> เนี่ย เห็นไหมครับ สองฝั่ง ก็คือไม่มีเลนจักรยานนะครับ ตอนนี้ไม่มีเลนจักรยานแล้ว แต่ ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวให้ ให้เป็นจุดเริ่มต้นจาก แยกที่ไปครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นถนนสาย ใช้ถนนว่ากั้นน้ำเค็มนะ จุดเริ่มแยกหนองบัวพด ไปถึงเลยครับ หาดเจ้าสำราญครับอ่าเนี่ยนะเส้นจราจรตีไม้ชัดเจน นะครับ นี่เนี่ยครับจุดเริ่ม อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือลายทางก็ทำเป็นเลนจักรยานแล้วส่วน เลนสัญจรของรถปกติ ก็จะเป็นทั้งหมดสี่เลน ไปสองกับสอง ส่วนไหลทางก็จะเป็นของจักรยาน รถจอดรถเดิน รถหมุนรถเข็นหรืออะไรที่มันไม่ใช่เครื่องจักรในการ ในการเดินรถนะครับที่ไม่ได้เป็นเครื่องจักรส่วนที่เป็นเครื่องจักรก็ ที่ รถ สามล้อเครื่อง แล้วบางคนก็จะ การที่ ลาดลื่น ทำได้ดี เดี๋ยวไปดูครับว่า ครับ ก็จากทางเริ่มต้นนะครับแยก สิบกิโลเมตรนะมันก็จะมาถึง แยกบางเกตแล้วก็มีไฟแดงด้วยนี่ แยกบางเกตมาถึงแล้วครับ ติดสัญญาณ จราจร เป็นสัญญาณไฟ แดงเหลืองเขียวนะครับอ่านี่ นี่ ซึ่งเป็นเส้นทางจากชะอำเพื่อที่จะไป หาดเจ้าสำราญมันก็จะผ่านปึกเตียน อันนี้มันก็ ชื่อว่าถนนกั้นน้ำเข็ม ก็จากชะอำ มันก็ทะลุไปนู่นแหละครับ เอ่อมีผ่านบางเกตผ่านปึกเตียนผ่านหาดเจ้าผ่านบ้านแหลมผ่านบางตะบูน อ่าแล้วก็ผ่าน ผ่านปากมันจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรีที่ปากอ่าวบางตะบูนอ่านั่นแหละครับอันคือปลายปลายทางแม่